ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันเลยครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ คอนเฟิร์ม AS รายงานข่าวมาว่าทีมชาติอินเดียเข้าร่วมศึกสี่เส้าดวลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ โดยการนี้คอนเฟิร์มนะฮะว่าทางอาเซียนฟุตบอลตีข่าวใหญ่เลยว่าทีมชาติอินเดียตอบตกลงเข้าร่วมเมอร์เคด้าคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางชาจิพราโบคารันเลขาธิการทั่วไปของ All India Football Federation หรือว่า เอ ไอ เอฟ เอฟ เขาได้หารือกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งมาเลเซียหรือว่า เอฟ เอ เอ็ม เกี่ยวกับการเข้าร่วมของอินเดียในการแข่งขันเมอร์เคด้าคัพปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศมาเลเซียเขายืนยันว่าอินเดียนั้นจะเข้าร่วมการแข่งขันกระชับมิตรในช่วงเดือนกันยายนซึ่งนั่นหมายความว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมได้ดวลกับทางแข้งทีมชาติอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้รวมถึงเวียดนามในครั้งนี้อ่าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าไทยนั้นจะ say yes หรือว่า say no อินเดียคู่แค้นคู่รักของเราอีกหนึ่งทีมนะฮะก็ตอบตกลงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับสะเทือนทัพช้างศึกโค้ชปาร์คตอบคุมอินโดหลังประเด็นถูกทาบทามชินตายัง โดยกันนี้ทางหลังจากทางมีการเปิดเผยว่าโค้ชปาร์คฮังซอนั้นถูกห้าทีมย่านอาเซียนยื่นข้อเสนอไปคุมทีมหลังเขาประกาศปิดฉากห้าปีฐานะกุนซือทีมชาติเวียดนามโดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของอินโดนีเซียที่ชินตายังพาทีมตกรอบรองชนะเลิศพลาดเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติไทยล่าสุดโค้ชปาร์คฮังซอตอบสื่อปัดรับงานคุมอินโดนีเซียแทนชินตายังแต่ว่ากำลังพิจารณารับงานต่อในอาเซียนนะซึ่งทางชินตายังทำได้ดีมากแล้วกับทีมชาติอินโดนีเซียผมจะไปที่นั่นได้อย่างไรจากมุมมองของผมผมขอยืนยันได้เลยว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงโดยความสัมพันธ์ของผมกับชินตายังนี้ยังคงปกติดีหลังจากการแข่งขันศึกอาเซียนคัพในครั้งนี้ ทางนี้โค้ชปาร์คยืนยันแล้วนะว่าจะขอทำทำงานที่อาเซียนต่อไปซึ่งห้าทีมตัดอินโดนีเซียออกไปหนึ่งจากการปฏิเสธของโค้ชปาร์คที่จะไปอินโดนีเซียทำเอาแฟนบอลต้องจับตากันดูซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสนะว่าทีมชาติไทยเล็งกุนซือรายนี้เอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะผมเป็นว่างานนี้จะไปจบลงที่ใดโค้ชปาร์คฮังซอจะผนึกกำลังร่วมมือกับทางมาโน่โปกิ้งที่ไทยไหมงานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับสื่อเวียดนามรายงานข่าวนะว่าทีมชาติเวียดนามเตรียมจะฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ก่อนจะเผชิญหน้าทีมชาติไทยฐานะโค้ชใหม่ในครั้งนี้ โดยสื่อเวียดนามรายงานทีมชาติไทยนะเตรียมฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ ก่อนหน้าจะเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยฐานะโค้ชใหม่สื่อยักษ์ใหญ่เวียดนามทันเนียนรายงานข่าวถึงทัวร์นาเมนต์สำคัญที่จะได้ทดสอบหัวหน้าโค้ชใหม่เวียดนามจะได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยกันอีกครั้งโดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งมาเลเซียหรือว่า เอฟ เอ เอ็ม จะจัดการแข่งขันมาเคด้าคัพแบบดั้งเดิมอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็จะเชิญเวียดนามเข้าร่วมพบกับทางทีมชาติไทยเหตุผลที่ เอฟ เอ เอ็ม ต้องการจัดมาเคด้าคัพในช่วงเดือนกันยายนและช่วง ฟีฟ่าเดย์ ก็เพื่อช่วยให้มาเลเซียและก็ทีมระดับภูมิภาคอย่างเวียดนามและก็ไทยมีแรงผลักดันในการเตรียมตัวแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเอเชียคือตุลาคมและก็พฤศจิกายนนอกจากทีมเจ้าบ้านอย่างมาเลเซียและก็สองทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันอย่างเวียดนามและไทยแล้ว เอฟ เอ เอ็ม เองก็ยังมีแผนที่จะเชิญซีเรียหรือปาเลสไตน์จากเอเชียตะวันตกมาร่วมงานด้วยในครั้งนี้ โดยจากการรายงานของสื่อเวียดนามระบุด้วยนะว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการทดสอบหัวหน้าโค้ชคนใหม่ประเดิมเกมแรกฟีฟ่าเดย์สองแมตช์เดือนมีนาคมก่อนที่หัวหน้าโค้ชคนใหม่เวียดนามจะเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยในศึกมาเคด้าคัพในครั้งนี้นะถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ นายกสมาคมฟุตบอลไทยแจงโคราชสภาพคล่องขาดสภาพคล่องเร่งหาเงินสนับสนุนอยู่นะ โดยการนี้โคราชส่งจดหมายถึงบริษัทสมาคมฟุตบอลไทยทวงถามเงินหนุนได้เมื่อไหร่กันแน่ส่วนด้านท่านประมุขบอลไทยล่อนหนังสือกลับทันทีลงนามยืนยันยังไม่สามารถกำหนดจ่ายเงินหนุนให้ทุกทีมณตอนนี้ได้เหตุยังขาดสภาพคล่องทางการเงินต่อเนื่องแจ้งชัดเงินหนุนมากหรือน้อยกว่าเดิมขึ้นอยู่กับสัดส่วนของยอดเงินหนุนจากสปอนเซอร์จากกรณีที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ทำการส่งหนังสือเรื่องของเอกสารยืนยันให้การเงินสนับสนุนสโมสรจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อต้องการจะทราบว่าจะให้จำนวนสโมสรละเท่าใดกันแน่และภายในกำหนดระยะเวลาเมื่อใดเพื่อที่จะสโมสรจะได้ไปวางแผนจัดการบริหารได้ถูกต้องล่าสุดทางพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยลงนามในหนังสือ ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาอ้างถึงหนังสือสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เพื่อส่งถึงทีมสวัสดิ์แคทแล้วในเวลานี้ โดยขอเรียนนะว่าแม้ว่าตามระเบียบที่ได้ระบุเงินอุดหนุนทีมแต่มิได้กำหนดจำนวนเอาไว้ประกอบกับได้เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเป็นเหตุให้สถานะทางการเงินของสมาคมและก็บริษัทไทยลีกผู้รับมอบหมายจัดการแข่งขันไทยลีกหนึ่งเกิดปัญหาสภาพคล่องต่อเนื่องจากการขาดผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ในครั้งนี้ ทำให้จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจัดการหาเงินสนับสนุนได้จะเร่งรัดการจ่ายเงินอุดหนุนทีมทันทีที่สามารถดำเนินการได้ทั้งนี้เงินอุดหนุนทีมจะมากหรือว่าน้อยกว่าเดิมนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของยอดเงินสนับสนุนอันจะพึงได้รับจากสปอนเซอร์ทั้งนี้จากบริษัทไทยลีกจำกัดเนี่ยเพิ่งจะมอบเงินสนับสนุนแบบให้เปล่างวดที่หนึ่งของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ไปเมื่อวันที่ เก้า มกราคมให้กับไทยลีกหนึ่งทีมละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยมีการลดเงินสนับสนุนจากเดิมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไทยลีกหนึ่งจากที่เคยได้ ยี่สิบ ล้านบาทเหลือเพียงแค่ สิบสี่ ล้านบาทถ้าแบ่งจ่าย สี่ งวดเท่ากับงวดละประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทแต่ทางสมาคมนัดจ่ายเงินงวดแรกเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ยังเป็นประเด็นหาทางออกกันอยู่นะฮะว่าจะจบลงเช่นไรกับเงินสนับสนุนในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ดังวันลำโพสต์ถึงในด่านทีมชาติไทยหลังเวียดนามพลาดแชมป์ในครั้งนี้อย่างน่าเสียดาย โดยการนี้นะผมทางคู่แข่งในสนามนอกสนามคือเพื่อนกันนะยอดนายด่านทีมชาติเวียดนามที่เก็บคลีนชีทรอบแบ่งกลุ่มและก็รอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ คัพไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวก่อนที่จะมาเสียสามประตูรวดให้กับทางทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศทั้งสองแมตช์โพโพสต์แสดงความยินดีกับทางกำพลปฐมอัคกุลนายด่านทีมชาติไทยที่ช่วยทีมในรอบชิงชนะเลิศพบกับเวียดนามก่อนจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จก่อนที่นายด่านทีมชาติไทยจะตอบขอบคุณคอมเมนต์ดังกล่าวของดังวันลำในครั้งนี้ นะผมเป็นว่ามิตรภาพนอกสนามนั้นย่อมดีเสมอนะฮะก็ถือว่าให้เป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เท้าเป่าช้างศึกวางแผนอุ่นเครื่องห้านัดก่อนจะลุยชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นะโดยฟุตบอลชายทีมชาติไทยวางโปรแกรมอุ่นเครื่องห้านัดก่อนจะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสามโดยทัพแข้งเท้าเปล่าช้างศึกฟุตบอลชายหาดทีมชาติชุดเตรียมลุยศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เอ เอฟ ซี Beach Soccer ASEAN Cup Thailand สองพันยี่สิบสาม ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ลุ้นตั๋วไปลุยชิงแชมป์โลกในครั้งนี้โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้มีบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดพลโทอิสระวัชรประทีปผู้จัดการทีมชาติไทยพร้อมด้วยมิสเตอร์อาบูฟาฟโคดาบันเดลูเดินทางมาร่วมชมการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วย โดยนอกจากนี้บิ๊กป๋อม ก็ได้เปิดเผยนะว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาหลังจากการเลือกไปชิงแชมป์รอบที่แล้วในโปรแกรมทีมชาติเรานั้นก็มีการเคลื่อนไหวกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์อาเซียนหรือไทยแลนด์ไฟท์แน่นอนว่าครั้งนี้เป้าหมายของเราฐานะเจ้าภาพก็คือการผ่านไปเข้าชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เส้นทางของเราในครั้งนี้ถือว่าไม่ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งร่วมสายทั้งบาเรนที่เป็นอันดับห้าของเอเชียอัฟกานิสถานหรืออุซเบกิสถานที่ล่าสุดนั้นทราบข่าวบอกว่ามีผู้เล่นบราซิลโอนสัญชาติเล่น สองถึงสาม คนแต่เชื่อได้เลยว่ายังอยู่ในระดับที่เราต่อกรได้เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มที่จะสำคัญเป็นอย่างมากในการไขว้ไปพบกับทางสายบีที่มีทีมแกร่งอย่างทางอิหร่านและก็ ยู เอ อี ซึ่งเป็นระดับโลกเต็มตัวแล้ว ในส่วนของแผนการเตรียมทีมของทีมชาติไทย เราจะมีอุ่นเครื่อง ห้า แมตช์ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ โดยจะพบกับทางคูเวต สอง มัด โอมาน และก็สโมสรแชมป์ลีกจากรัสเซีย อีกทีมก็จะเป็นมาเลเซีย หรืออุซเบกิสถาน ขณะที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทย ก็ได้ให้โอวาทและก็กำกับนะฮะกำชับกับนักกีฬานะว่าเราจะมีเวลาร่วม แปด สัปดาห์กับการฝึกซ้อม อยากจะให้ทุกคนรักษาระเบียบวินัย รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ภายในทีม ความเป็นพี่เป็นน้อง และสิ่งสำคัญก็คือการเชื่อฟังโค้ชตามตามสิ่งที่โค้ชสั่งอย่างเคร่งครัด และเรื่องของพละกำลัง และรายการนี้แน่นอนว่าเราจะต้องเจอผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่าเรา ต้องมีความฟิตเต็มที่ ก็ขอให้แฟนๆฟุตบอลช่วยเชียร์และให้กำลังใจทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ